สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องโต้ง วาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังจากที่พวกเขานั้นครับ ได้ชมโฆษณาชิ้นหนึ่งของบริษัทไทยประกันชีวิต ที่ได้เผยแพร่มาแล้วเกือบๆเก้าปีเลยนะครับ ซึ่งมียอดวิวรวมตอนนี้ใน YouTube กว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านวิว ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับสำหรับวิดีโอโฆษณา และผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านนั้นอาจจะเคยได้รับชมผ่านตากันมาแล้ว โดยเนื้อหาของโฆษณาครับ ก็จะดำเนินเรื่องโดยชีวิตของผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มองโลกในแง่บวก และมักจะช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาครับ แม้แต่ในวันแย่ๆของเขา ที่โดนน้ำจากระเบียงอาคารข้างทางไหลมาโดนที่หัวของเขา เขาก็ไม่ได้รู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ แต่กลับนำต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวในกระถางที่อยู่ใกล้ๆนั้น มารองรับน้ำตรงนั้นแทน หรือแม้แต่การช่วยป้าที่เข็นรถขายข้าวแกงอยู่ข้างทาง แบ่งปันไก่ย่างให้น้องหมาที่มาขออาหารเขา หรือบริจาคเงินเพื่อการศึกษาให้กับน้องผู้หญิงที่นั่งอยู่กับแม่บริเวณฟุตบาทข้างทาง หรือแม้กระทั่งการแอบเอากล้วยไปห้อยไว้หน้าห้องของคุณยายท่านหนึ่งครับ ที่อยู่ห้องใกล้ๆกันกับเขา หรือแม้กระทั่งการลุกจากที่นั่งบนรถเมล์ให้น้องผู้หญิงที่เป็นกระเป๋ารถเมล์นั่งครับ โดยที่เขาทำสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยไม่หวังผลตอบแทนอะไร แต่ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เขาได้รับกลับมานั้นมันมากมายมหาศาลครับ มันคือความสุขของผู้คนที่เขาได้ให้การช่วยเหลือ รวมถึงตัวเขาเองนั้นก็ได้กลับมาในรูปแบบของความสุขทางใจ แล้วท้ายที่สุดก็ทำให้สังคมนั้นน่าอยู่ขึ้นครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆอยากรับชมโฆษณาเต็มๆอีกครั้ง ก็สามารถรับชมได้ผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และจากโฆษณาชิ้นนี้เองครับ ก็ได้มีชาวต่างชาติที่ได้รับชมโฆษณามาคอมเมนต์และแสดงความรู้สึกเอาไว้มากมายหลายท่านเลยทีเดียวครับ คลิปนี้ผมเลยรวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า นี่คือโฆษณาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ฉันมักจะใช้เป็นสื่อการสอนในทุกภาคการสอนของฉัน และมันมักจะส่งผลกระทบต่อนักเรียนของฉัน เมื่อถามพวกเขาว่า พวกเขานั้นเต็มใจที่จะเป็นฮีโร่ที่ไม่มีคนรู้จัก และจะช่วยเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้หรือไม่ พวกเขาตอบตกลงทันที แล้วทุกครั้งที่ฉันดูโฆษณานี้ ฉันมักจะน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวทุกครั้ง ถึงแม้ว่าจะดูมาหลายสิบครั้งแล้วก็ตาม คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันชอบดูวิดีโอโฆษณานี้ซ้ำๆเป็นเวลาหลายปีแล้ว มันเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจและเตือนใจเราทุกคน ว่าเรานั้นสามารถเป็นแสงสว่างให้กับใครบางคนได้ และเราทุกคนนั้นก็สามารถสร้างความแตกต่างในสังคมได้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันไม่เคยเบื่อที่จะดูโฆษณาชิ้นนี้ ฉากที่สาวน้อยนั้นใส่ชุดนักเรียนของเธอ ฉันถึงกับน้ำตาซึม มันทำให้ฉันคิดได้ว่า การรวยน้ำใจนั้นมันมีค่ายิ่งกว่าการรวยแต่เพียงทรัพย์สิน คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนแรกฉันไม่รู้ว่าโฆษณานี้เป็นของประเทศไทย แต่พอรู้แล้วทำให้ฉันทึ่งในไอเดียของพวกเขา หลังจากที่ฉันได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศมาสองครั้ง สิ่งที่ฉันเห็นคือ ในโลกนี้มีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่ที่ประเทศไทยจะมีคนที่มีจิตใจดีมากเป็นพิเศษ ฉันรักคนไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันจำได้ว่าครูมัธยมของฉันได้เปิดโฆษณานี้ให้ฉันดูในชั้นเรียนวิชาปรัชญา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉันจะดูโฆษณานี้เพื่อคอยย้ำเตือนตัวเองว่า ในโลกนี้ยังคงมีความเมตตาในตัวของมนุษย์ทุกคน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ผู้กำกับและทีมงานทุกคนของโฆษณานี้ สมควรที่จะได้รับรางวัล เพราะถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอก และโฆษณานี้ก็ทำให้ฉันเสียน้ำตา คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันดูโฆษณานี้นับครั้งไม่ถ้วน แล้วทุกครั้งที่ฉันดูโฆษณาชิ้นนี้ ก็ยังทำให้ฉันร้องไห้ รอยยิ้มของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในโฆษณาคนนั้นทำให้โลกนี้ดูสดใส คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันต้องขอบคุณสำหรับคำบรรยายภาษาอังกฤษในโฆษณานี้ทำให้ฉันเข้าใจมากขึ้น ฉันให้คำมั่นสัญญาว่าฉันจะมีความเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ และทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นด้วยสันติภาพและความรักของพวกเรา รักคนไทยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ นี่คือหนึ่งในโฆษณาที่ฉันชื่นชอบของประเทศไทย การปรากฏตัวของสาวน้อยในชุดนักเรียนทำให้ฉันขนลุกทุกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งที่ฉันได้ข้อคิดจากโฆษณาคือ คนเราไม่ควรใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเราจะไม่มีวันตาย จงใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีค่ามากที่สุด ทุกครั้งที่ฉันได้ดูโฆษณานี้ มันทำให้จิตใจของฉันมีความสงบ และมีสติ ด้วยรักและเคารพจากศรีลังกา คอมเมนต์ต่อมาครับ โฆษณานี้เคยสร้างกระแสในโลกอินเทอร์เน็ต ในฐานะที่เป็นหนึ่งในโฆษณาที่สร้างความอบอุ่นหัวใจมากที่สุด ผู้ที่สร้างโฆษณานี้เป็นคนที่มีความใส่ใจต่อเพื่อนมนุษย์ และถ่ายทอดมันออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันดูวิดีโอนี้สามครั้ง และน้ำตาของฉันก็ไหลทั้งสามครั้งเช่นกัน ฉันมีความฝันอย่างหนึ่งว่า อยากจะเห็นคนแบบในโฆษณานี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆบนโลกใบนี้ แม้ว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยดูโฆษณานี้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่มันก็ยังคงทำให้ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจเช่นเคย โดยเฉพาะฉากสาวน้อยที่มาในชุดนักเรียน ทำเอาน้ำตาของฉันไหล คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันชอบโฆษณานี้มาก และคนไทยก็เก่งมากๆเช่นกัน นับถือคนไทยจากบังคลาเทศ ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ นอกจากโฆษณานี้จะเป็นโฆษณาที่ยอดเยี่ยมแล้ว นี่นับได้ว่าเป็นผลงานทางภาพยนตร์ที่สามารถดึงอารมณ์ของผู้ชม ได้ดีกว่าหนังฮอลลีวูดบางเรื่องที่ฉันเคยดูมาเสียอีก ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มากล่าวสั้นๆครับว่า นี่คือโฆษณาที่น่ารัก และสร้างแรงบันดาลใจที่ฉันไม่มีวันลืม คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันจำได้ว่าฉันเคยดูโฆษณานี้ตั้งแต่เมื่อออกฉายครั้งแรก มันทำให้ฉันรู้สึกอยากจะเป็นชายที่อยู่ในโฆษณา ชีวิตของฉันเปลี่ยนไปมาก ฉันมีชีวิตอยู่ด้วยความเมตตา ห่วงใย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น วิดีโอนี้เป็นแรงบันดาลใจให้แก่ฉัน และฉันมักจะกลับมาดูอยู่เรื่อยๆ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ โฆษณานี้เป็นโฆษณาที่มีความหมายต่อความเป็นมนุษย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันเป็นครูสอนที่โรงเรียนระดับประถมศึกษาหลายแห่งในกรุงลอนดอน ฉันได้ให้เด็กๆของฉันจำนวนหลายร้อยคนได้ดูโฆษณาชิ้นนี้ ซึ่งพวกเขามีอายุตั้งแต่ ห้า ขวบไปจนถึง สิบเอ็ด ปี พวกเขานั้นมักจะบอกว่าวิดีโอนี้น่าสนใจมากๆ และขอดูซ้ำแล้วซ้ำอีก สิ่งที่พวกเขาได้รับจากวิดีโอนี้คือ ชีวิตของคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องร่ำรวยหรือมีชื่อเสียง แต่มันคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเพื่อนมนุษย์ ซึ่งจะนำความสุขที่แท้จริงมาให้เรา และมันคือสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ โฆษณาชิ้นนี้เหมือนเป็นเครื่องชาร์จแบตสำหรับฉัน มันคอยเติมเต็มความเห็นอกเห็นใจระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มันทำให้ฉันนั้นสามารถสลัดความน่าเบื่อของโลกใบนี้ออกไปจากตัวฉันได้ ฉันรู้สึกขอบคุณผู้ที่ได้สร้างโฆษณาชิ้นนี้ขึ้นมา ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้มากล่าวครับว่า โฆษณานี้สมควรได้รับรางวัลออสการ์ คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งที่ฉันได้จากวิดีโอนี้คือ ถ้าหากคนเราทำให้คนอื่นมีความสุขได้ เราก็จะมีความสุขใจไปด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ ในวิดีโอนี้คุณจะเห็นว่าสิ่งที่ชายผู้นี้ได้กระทำมันเกิดเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ แม่ค้าก็ได้มอบสิ่งพิเศษให้กับผู้คน ทำให้วันเวลาของพวกเขานั้นดีขึ้น ผู้หญิงบนรถบัสนั้นก็มอบที่นั่งให้กับใครสักคนในที่สุด ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้เห็นเด็กหญิงที่เขาเคยบริจาคเงินให้ได้ไปโรงเรียน ปฏิกิริยานี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณได้สร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชายในโฆษณานี้เขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง แต่เขามีหัวใจที่ร่ำรวยที่สุด ชาวต่างชาติท่านต่อมาได้คอมเมนต์ครับว่า ฉันเคยดูโฆษณาเรื่องนี้มาไม่ต่ำกว่า สิบห้า รอบ แต่ไม่ว่าจะดูเมื่อไหร่ก็ยังคงทำให้ฉันขนลุกและน้ำตาไหลอยู่เสมอ นี่คือโฆษณาที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเคยดูภาพยนตร์โฆษณาเรื่องนี้เมื่อช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และตอนนี้ฉันได้กลับมาดูอีกครั้ง แต่มันก็ยังคงทำให้ฉันรู้สึกสะเทือนใจอยู่เช่นเคย ฉันกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆ ในฉากที่สาวน้อยมาพร้อมกับชุดนักเรียน ฉันเชื่อว่าถ้าหากเราพยายามเป็นเหมือนชายในโฆษณานี้ เราทุกคนก็สามารถทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันดูวิดีโอนี้โดยไม่รู้ความหมายในภาษาของวิดีโอ แต่ฉันสามารถเข้าใจสิ่งที่เขาสื่อจากวิดีโอนี้ได้ทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นโฆษณาที่น่าทึ่งมาก แม้ว่าจะทำออกมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่จนถึงทุกวันนี้ ฉันอยากจะสารภาพว่าบางครั้งฉันร้องไห้เมื่อดูมันอีกครั้ง ฉันมีช่วงเวลาที่ต้องดูวิดีโอนี้ทุกวัน มันจะเป็นเครื่องย้ำเตือนให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น และช่วยให้คุณมีพลังในการที่จะต่อสู้ เพื่อผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในสังคม ถึงแม้วันนี้เราอาจจะยังทำมันไม่ได้ แต่สักวันหนึ่ง ฉันเชื่อว่าเราจะสามารถทำมันได้ในที่สุด คอมเมนต์ต่อมาครับ โฆษณาของประเทศไทยเป็นโฆษณาที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้กล่าวครับว่า ฉันชอบโฆษณานี้และดูบ่อยมาก มันมีประสิทธิภาพที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อสังคมได้อย่างดี และก็มาที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ ฉันไม่เคยร้องไห้ให้กับภาพยนตร์หรือวิดีโออะไรมาก่อน แม้จะเป็นแนวดราม่าก็ตาม ไม่ใช่ด้วยเหตุผลพิเศษใด เพียงแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่า ฉันเสียน้ำตาเป็นครั้งแรกให้กับภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้ ครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ ที่เราได้แปลและเรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ ปุ่มติดตาม ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ